ใช่
อะไรอะไรอะไร
ใช่
โอ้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 ระวังตกนะน้องพี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อเราจะไดโนเสาร์
นั่ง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 แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
พ่อครับ
ครับ
นี่เขายืนอยู่ที่ไหน
นั่งนั่งเดี๋ยวเราเอาให้
เขายืนอยู่ที่ไหนอ่ะ เขายืนอยู่ที่ไหน
พ่อก็ไม่รู้สิ มันเป็นรูปอะไรพ่อยังไม่รู้เลยลูก
พ่อเราจะไดโนเสาร์
โอเค
น้องพีดูน้องได้ไหม
เราดูข้างหลังนะ
น้องพีดูน้องได้ไหมน้องพีครับ น้องพีดูน้องไม่ให้ตกได้ไหมครับ
ได้
โอเคมายืนตรงนี้สิ หนูดูน้องหนูต้องยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไม่ให้น้องตกนะดูไว้นะ เดี๋ยวพอเอาให้สมุดระบายสีแป๊บนึง
เดี๋ยวสมุดระบายสีมารอแป๊บนึงค่ะได้ไหมคะ พ่อรีบเอามาอีกคนจะได้เหนื่อยทีเดียวรวมเป็นลูก5 คนไม่เอาแล้วครับ พอแล้ว
เพราะว่าเขาดูตรงนี้สิไดโนเสาร์เยอะไหม
เดี๋ยวสิ
อะไรโซรัสเทอร์เทิล มูโซซอรัสแองกิโลซอรัสแองกิโลซอรัส
ปั๊ม
แรคิโอซอรัสทีเรโนซอรัสไฟโนซอรัสไทรเซราทอปส์
นี่ใช้ข้างนี้เลย
เทอเรโนซอ
แล้วหนูหมุนไปหมุนมาแม่ลูก
ดูสิมันไม่รู้จักไดโนเสาร์หมดเลย
นะครับ
ตก
วันนี้ได้ ทำการบ้านป่ะเนี่ยลูก เขียนหนังสือมั้งเปล่าฮะ ต้องหัดเขียนหนังสือทุกวันนะ อ่ะป่ะ สองทุ่มแล้วเพราะว่าเรา
เราต้องลาไปก่อน
ลาไปก่อนแล้วกันวันนี้มาสั้นๆรู้ตัวว่า พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้มาเจอกันก็เลยแวะมาแป๊บหนึ่ง
ใช่ ฟันแหลมกว่าปลาวาฬ
จะได้หายคิดถึงกันเนาะ
ดาว
ตัวนี้มามี
มันคืออะไรอ่ะ
คือปลาตัวใหญ่ คล้ายๆกับฉลาม
อะไรอ่ะเนี่ยน้ำลายหนูเหรอลูก ฮะเดี๋ยวเช็ดคางเขาหน่อยสิ โอเคอย่าลืมไปดูคลิปใน Beemkawee นะครับแฟนเพจ เพจของ Beemkawee นะครับผม4 คนพ่อก็ถ่ายไม่ครบแล้วค่ะใช่ ดูสิเก็บได้ครบไหมล่ะ หน้าจอเนี่ย
เขากินปลาหมด
ไม่เคยครบเลย
ก็คืออะไร
ที่
พรุ่งนี้ไปไหน พรุ่งนี้พ่อไม่ว่างใช่แต่มีภารกิจนิดนึง เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดือนหน้าเดี๋ยวก็รู้
รอหน่อยเนาะ
เออรอหน่อยเดี๋ยวก็รู้ โอเค
ตัวเล็กมากเลย
อัญญาบ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายเสร็จเลย
บ๊ายบาย ไปดูคลิปสั้นๆใน Beemkawee เพจ Beemkawee ต่อนะครับบ๊ายบายครับ
อุ้ย